สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับตอนนี้รายการ NOPK Channel วันนี้ผมคุณโดมคุณบูจะมาเล่น Roblox กันอีกแล้วนะครับผม <laughs> แบบเหี้ยอะไรเนี่ย
<chuckles>
<laughs> ไอ้เหี้ยแค่ลูกก็บอกกับพวกกูเลย
เออ อืม
ไหนมึงอยู่ไหน
<chuckles>
มึงคนไหนมึงหน้ากูปะ
นี่ไง เออกูหล่อขนาดนี้ยังเร็วอีกเหรอ
โอเค มาเรามาเข้าตู้ไหนดีกูฟ้ามึงแดงเหมือนเดิมปะ
แดกแล้ว
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
เนินเขาเราก็มีอยู่ดัก
<chuckles>
<laughs> ไอ้บูมึงเลิกกิ้งกูไป <laughs> มึงเลิกมึง
กินอยู่กินอยู่
เอออ๋อกูต้องเป็นคนดูทางให้มึงเว้ย บูบูบูซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยบูบู
เฮ้ยทำไม
<laughs> ชิบหายแล้วไง
<laughs>
แล้วกูทำอะไร
ไอ้ยิปไอ้ยิป
แล้วตัวกูมันทำอะไรได้วะทำอะไรไม่ได้เลย ไปเลยไปเลยได้อยู่บูได้อยู่ไอ้บูกลางๆหน่อยกลางๆหน่อย
เออ
<laughs> กลาง
<chuckles>
ๆกลางๆหน่อย
คุมยากชิบหายเลย
กลางๆ
<laughs>
มีเล่นอีกครั้งด้วยอ่ะกดละ
<laughs>
หรือกลับไปล็อบบี้เอามันต้องไปล็อบบี้เลยจ้ะไปมึงไปเป็นหินดีแบบว่าปุ๊บ เดี๋ยวกูเป็นคนเองมึงต้องสีอะไรนะมึงต้องสีฟ้าปะ
<chuckles> <chuckles> ตัวอ้วนเลย <chuckles>
มา
เปิดไปถังน้ำมัน
นี่ด
เออู
คนเก่ง นี
แล้วตัวกูทำอะไรได้วะ
่
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวมึงก็ มีหน้าที่กิ๊ก
<chuckles> ไอ้โคตรไร้ประโยชน์เลย
<laughs> แม่งกูโดนกูเล่นแฮมสเตอร์เกมเมื่อสมัยก่อนอยู่ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บเออไปเลยไปเลย
กิ้งไปดีนะ
มึงกิ้งไปเลยมึงกิ้งไป
<chuckles> เฮ้ย
เออสวย
โอ้ โห
เอากูก็เหยียบอันนี้
เฮ้ยกูกิ้งได้ด้วยวะ
กูเหยียบแล้ว
<chuckles>
บูกูเหยียบแล้วตรงไว้ โอเคมึงเหยียบยังเหยียบแล้วนะ
<chuckles> เหี้ยตัวน่าเกลียดมากอ่ะ รับไม่ได้
มา บูมึง เฮ้ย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 ลูกกี้กูมันก็ตื่นเหมือนกันด้วยว่ะ
<chuckles>
ต้องเฉียงหน่อยเฉียงเฉียง นิดนึงนิดนึง
<chuckles>
นิดนึง
เฮ้ย
มันพอยังวะมึงบอกกูด้วยดิ
คอกูหักแล้วเนี่ยหมุนดีๆหน่อย <chuckles>
กูดิเออ ไปนู่น
งัดกูแล้ว <chuckles>
ไปทางนู้น
เอ้า <chuckles> กูตายเลย
เฮ้ยไม่มี save หรอ โอ้ยหรือว่ามีวะมันไกลกว่านี้
อืม
กูปลดล็อก skin ที่อะไรเนี่ย
<chuckles>
skin หินไอ้มึงกิ้งกูดี
กินอยู่กินอยู่ง่ายง่าย ง่ายมากเลย
ๆบุมมาดูด้านหน้าดิ
<chuckles> บ๊ายบาย
กิ้งไงอ่ะ เอากด W ใช่ป่ะ
เออนั่นแหละ
กดแค่ W ก็พอเหรอ
กดคุมเหมือนปกติแหละซ้ายขวาแหละ
อ๋อ อ๋อโอเค เหยียบแล้วเหยียบแล้วบูเหยียบให้หน่อย
กดละ
เหยียบแล้วเปิดเลย <laughs> มึงจะลูกบอลประสานพวกกูแน่
<chuckles> มันทำอะไรตรงนั้นวะเนี่ย <chuckles>
<laughs> กูไปเองเลยกูไม่รอแล้วอ๋อนี่มันปิดการควบคุมอ๋อมันอันนี้ก็คือมันจะให้คนควบคุมแทนโอเคเข้าใจละ
แต่เรา
มึงอย่าล่วงเหมือนกูนะ <laughs> ไอ้บูไอ้บูไอ้บู
<giggles> มันกินยากจังวะเย็ดเป็ด
เดินดันไป <laughs> เฮ้ยบูมันมีอะไรเหล่าออกมาบูมึงต้องระวังนะเว้ย ไอ้บู
อุ๊ย อะไรอะ
เอ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงไปได้ไปได้บูไปได้ไปได้ไปได้ไม่ถึงไม่ถึง
อุ๊ยโดน
เฮ้ย บู
<chuckles>
บูเฮ้ยบูเฮ้ยมันมีหินกิ้งลงมาเฮีย
เฮ้ย อะไรอะ
มันอยู่ตรงไหนวะอ๋อจากไอ้นี่ป่ะไอ้แท่นไอ้ที่มันเป็นเหมือนยืดออกมาเหมือนก๊อกน้ำอ่ะ
โอ
บูมึงต้องไปมึงต้องเฉียงขวาไหมก็ซ้ายเว้ย
้
เออมึงแอบก่อนมึงแอบก่อนมึงรอมันลงมาอ่ะ
อืม <chuckles>
<laughs> มันลงมาแล้วบูไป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 ได้ไปได้ไปได้มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ปัญญาอ่อน
มึงต้องไปแบบเฉียงขวาไหมก็ซ้ายเลยเว้ย โอเคโอเคเอากูไว้ตรงนี้ก่อนเอากูไว้ตรงนี้ก่อน โอเคอันนี้ตรงได้เลยบูตรงตรงได้เลยตรง
เฮ้ยมันเป็นเหี้ยอะไรวะ
ไอ้บูมึงดูแลกูดีๆบูกูไปกลมๆน้อยๆเออกูโดนลาไปกูเลือดร้อนไอ้บูไอ้บูบู
<chuckles> กูตายเลย เออ
เออ เออ
ยากจังวะ
เออ ไปมึงไปเป็นแบบบู
<chuckles> จริงเลย
แต่กูกิ้งเอง เป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมึงรอกูด้วย
<chuckles> คอนเทนต์ มึงก็คอนเกิน มึงก็คอนเกิน
มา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 เอาจริงแล้วจริง มึงเป็นอะไร <laughs> ตัวมันกลมเกินไปเปล่า
ไม่รู้ดิ
ขึ้นไปดี
จะกิ้งกูไปไหน
มึงขึ้นไปดีเฮ้ยเอ้ยไอ้หมู มึงหยุดมึงหยุดไอ้หมู
กูหมดแรงแล้วเนี่ย นั่นแหละ ไปเลย
กูว่าอันเนี้ยมึงไม่ได้กินข้าวกูว่ามึงยัดแก๊สเข้าไปในท้อง
<chuckles> มึงว่ากูยัดแก๊สเลย
นี่เป็นไงเต่งตึงขนาดนี้ ไปลงไป
นั่นแหละ แจ๋ว จริงๆจริงๆ
แจ๋วอ่ะกูเหยียบไปละ สวย อ่ะกูเหยียบไปละมาเลย กินเองเนาะกูไปละ
<chuckles> ดูแม่มึงดิ เหี้ย <chuckles> ไอ้สัส
ขวา ซ้ายดิ
กูบวมเลย
ซ้ายซ้าย
บวมเลย
ซ้ายนิดนึงนิด นิด
นั่นแหละ
โอ้ขวา เออให้มึงไปหยุดตรงนั้นก่อน โอเค ดันไปดิเออ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรเพื่อน ดีๆหน่อยเฮ้ยโถ
กูว่าเบื่อ
บวมแจ๊ดเลย
มากิ้งกูดีกว่า ทำไมกูแล้วแต่กูกิ้งกากไงวะ กูไม่เห็นกิ้งเก่งกว่าชาวบ้านเขาเลย
บวมแจ๊ดเลย
ทำไมกูมันดูกากจังวะ ไป
ที่นี่ที่ไหน
มูดูดิมันยังกิ้งไม่เป็นเลยดูดิ
เออมันโง่เองวะมันยากอะไรวะ
เออนั่นดิ
เนี่ย
กิ้งง่ายจะตาย
มันยากอะไร
เออ
Easy easy น้อง เออ easy easy <chuckles>
บัวขึ้นไป
ดูตัวมึงหนักมาก
ตัวกูไม่หนักเนี่ยมึงเคยกินไอ้นี่ปะ
<chuckles> มันหนัก อืม
ไอ้
<chuckles>
ไข่เต่าอ่ะ
เหมือนลูกง่วงเลย
ไข่เต่าอ่ะมึงเคยกินไหมเนี่ยกูไข่เต่าเนี่ยแค่มีก้อนเนื้องอกออกมาเฉย
<chuckles> โอ้ย ไปเลยกระตองกู
ได้เลย แหม เบื่อว่ะ เบื่อแล้วไข่เต่าเจ็บแล้ว เฮ้ เหยียบแล้ว
พึบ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 
สวย ไปเลย let's go
ห้อยเลย ตัวห้อยเลย
เอ้ยเพื่อนกูนี่เป็นไงดูคุณผู้ชมสเต็ปเพื่อนผม สเต็ป นี่เป็นไง นี่
ชึบชึบชึบ
<coughs>
<coughs>
แม่งวันนี้เป็นเหี้ยสเลดแม่งอยู่ในคอออกเต็มเลย
<chuckles> ลอยนะ อุ๊ย อย่างนี้ก็ไม่ชอบเลย
เฮ้ยกูว่าเราได้บูว่าข้างหน้าอาจจะเป็น checkpoint ก็ได้นะบูที่มันกิ้งกันอยู่อะ
โอ้
Let's go ฮึบ เฮ้ย damage โดน damage นิดนึงไม่เป็นไรบูได้อยู่ ได้อยู่ ทำไมมึงสั่นนะบู
<chuckles> แขนหมดแรง <chuckles>
ไปเลยบูเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกูว่าได้บู
ติดเหรอ
กูว่าได้บูอุ้ยยัง
อยู่นั่นน่ะ
ได้แล้ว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  ขวาหน่อยขวาหน่อยไปเลยบูไปเลยเออ เฮ้ย checkpoint ป่ะ
โอ้
checkpoint บู
โห
<coughs> เสี่ยงเป็นเหี้ยอะไร
อืม
เปลี่ยนบทบาทไหมบูไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเนาะมึงเล่นเก่งขนาดนี้
โอ้
<laughs> ไปเลยบู ตรงไปเลย
<giggles> กูกิ้งคนเดียวเลย
<laughs>
อุ๊ยอะไรวะน่ะ
บูยังกิ้งได้กิ้งได้ ได้อีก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  ไปเลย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 บูไปเลยไปเลย มันนานอยู่มันนานอยู่ ไปเลยไปเลยไปได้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 ไปเลยไปเลย นั่นแหละโอเค โอเคบูระวังรูนะระวังรูนะตรงได้ตรงได้บูตรงได้แต่มึงระวังรูอะ มึงอะต้องระวังกูไม่เป็นไร มึงอะต้องระวัง โอเค ไปบูเออบูระวังระวังรูบูเออ
เหนื่อย
ไอ้บูเส้นไม้ตรงนั้นแหละ
เฮ้ย
เส้นไม้ ไปเลยไอ้เพื่อนกูมาละ ไปบูมานั่นแหละไปเลย ยาว ชิบหาย อุ้ยยังพวกกูยังอยู่ไอ้พวกคนข้างหน้าพวกกูมาแล้ว
โอ้
โอเค
โอ้ย
อันนี้รอ
ยิงก็ กูไม่ได้ไปปวดหัวหายใจ
ไปโอเค เฮ้ยเฮียกูนึกว่ากูจะล่วงไอ้เหี้ยภาพแม่งไม่ตรงกันอีกแล้ว
ไปดิมึงเดินดิ
มึงไปดิมึงไปก่อนเดี๋ยวภาพมันซ้อน รู้เหลืองรู้เหลืองเราจะไม่เหมือนใช่ไหมเราจะไม่เหมือนเขาใช่ไหมบูเราจะไม่เหมือนนะ
ไม่รู้
ไอ้บูแม่นแม่น
ไม่รู้
มันยังไม่ตรงยังไม่ตรงบูขวานิดนึงเออขวานิด โอเคไปเลยบูเออ ลงมาเลย
กูโคตรเหนื่อย
บูเพื่อน
โคตรเหนื่อยเลย
เดี๋ยวด่านหน้ากูสลับบทให้เดี๋ยวกูเข็น
เออ จึ๊บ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 
ฮึบ โอ้โห
โอ้โหมันทำให้แม่มันเล่น
โอ้โห
หน้าเหมือนคนเก่ง
มึงต้องกลางๆเลยอ่ะบู เฮ้ย
โอเค
ยัง
เดี๋ยว
เฮ้ยอุ้ยมันไม่น่าจะผลักมึงเว้ยแต่มันน่าจะผลักกู ว่า ลาก่อนบูลาก่อน ยัง
จะกินไหน เออ
เฮ้ยได้แล้วจะถึงพื้นแล้วบูโอเคพักได้พักได้บู ไปเลยไปเลยไปเลยง่ายละง่ายละตรงนี้ง่ายละไม่มีอะไรยาก เพื่อนกูเป็นเขียนหินเก่งอย่างวะ
เกมผับ เกมผับหรือเกมเลี้ยงลูกวะเนี่ยโอ้
เลี้ยงลูกอะน้อง ไปเลยบูเป็นนักบอลทีมชาติ Let's go
กูเหนื่อย กูเหนื่อย อะไรวะเนี่ย
โอเค อันนี้หมุนเฉยๆหมุนเฉยๆไอ้บูบู บูได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ใกล้ถึงความจริงแล้วเอ้ยอันนี้กูน่าจะต้องเล่นบู โอเคด้านหน้ากูต้องเล่น ยังบูอีกทีนึงอีกทีนึง ตอนนี้ละบูบู เกือบ ชิบหาย เรามาหันกลับเรามาหันกลับเคบูไป เราเดี๋ยวเรามาหันกลับใหม่บูเรามาหันกลับใหม่ อย่าไปรีบไปรีบเราใกล้ถึงความจริงแล้วบูเราจะใกล้ถึงความจริงแล้ว ความจริง ความจริงความจริงกู ความจริง
Bruh.